สวัสดีครับพ่อวิทย์นะครับวันนี้เราทำขนมต้มนะครับ วันนี้เราจะใช้มะพร้าวทึนทึกนะครับ1 ลูกนะครับ เราจะทำการขูดมะพร้าวนะครับ ขูดให้เป็นเส้นๆนะครับ นี่นะครับมะพร้าวที่เราขูดเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนของการผัดไส้มีดังนี้นะครับมีมะพร้าวที่เราขูดแล้วนะครับน้ำตาลปี๊บนะครับ เริ่มต้นด้วยการตั้งกระทะเปิดไฟนะครับเราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะครับ เราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปแล้วเรารอให้ละลายนะครับน้ำตาลละลายได้ที่แล้วนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับเราจะใส่มะพร้าวลงไปเลยนะครับ เราจะคนนะครับ เราจะคนนะครับให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับไส้ขนมที่เรากวนเสร็จแล้วนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะปั้นไส้นะครับ นี่นะครับไส้ของเราก็ปั้นเสร็จแล้วนะครับ มะพร้าวสำหรับคลุกนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งก่อนนะครับมะพร้าวที่เราจะนึ่งนะครับเราใช้หวดนะครับหรือใครสะดวกใช้ซึ้งก็ได้นะครับเราจะนึ่งเป็นเวลา15 นาทีนะครับ นี่นะครับมะพร้าวที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะครับจะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนผสมของตัวแป้งมีดังนี้นะครับแป้งข้าวเหนียว ดอกอัญชันแล้วก็น้ำเปล่าครับ เราหม้อตั้งนะครับต้มน้ำนะครับเราดอกอัญชันใส่ลงไปเลยนะครับ ทิ้งให้น้ำเดือดสักพักหนึ่งนะครับดอกอัญชันจะได้ออกสีนะครับ นี่นะครับน้ำดอกอัญชันที่เรากรองเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะผสมแป้งนะครับ โดยเทน้ำดอกอัญชันลงไปในแป้งข้าวเหนียวนะครับ แล้วคนนะครับ นี่นะครับเราค่อยๆผสมนะครับ เราจะคนนะครับให้แป้งกับน้ำเข้ากันนะครับ แป้งที่เรา ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะออก พอดีพอดีพอดีหน่อยนะครับ เราจะทำการปั้นนะครับเราจะปั้นเป็นรูปกลมๆก่อนนะครับ ได้ขนาดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะกดให้แบนนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วจะใส่ไส้นะครับ แล้วก็ห่อนะครับ ปั้นให้เป็นลูกกลมๆนะครับ นี่นะครับ เราจะทำให้ดูอีกอันนะครับหยิบแป้งมาแบบนี้นะครับปั้นให้กลมลูกกลมๆนะครับ เสร็จแล้วกดให้แบนนะครับ แล้วก็นำไส้มาใส่นะครับ แล้วก็ห่อนะครับ เสร็จแล้วก็ ทำให้กลมๆนะครับ เราจะได้ในลักษณะแบบนี้ เราปั้นเสร็จเรียบร้อยใส่ไส้แล้วนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราต้องตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับแล้วเราจะใส่ลงไปเลยนะครับทีละลูกนะครับ เพื่อจะได้ไม่ติดกันนะครับ ก็มี วิธีที่สังเกตนะครับคือถ้าลูกไหนลอยแล้วคือลูกนั้นคือสุกแล้วนะครับ เราจะตักขึ้นได้เลยนะครับ ตักขึ้นทีละลูก เสร็จแล้วเราจะคลุกนะครับคลุกให้มะพร้าวเข้ากันนะครับ เมื่อเราคลุกเสร็จแล้วนะครับเราจะทำการเรียงใส่ถาดนะครับ ทีละลูกนะครับ นี่นะครับของเราก็เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับเราจะตัดให้ดูนะครับ ของเราไส้เยิ้มๆนะครับ อย่าลืมลองเอาไปทำดูนะครับถ้าชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับขอบคุณครับ